กำลังจะไปรับหลานแสบที่โรงเรียน This one Two brother กำลังจะไปรับหลานแสบที่โรงเรียนนะคะทุกคน วันนี้แม่นางติดธุระนะคะ เสียงจะแหบๆหน่อยนะทุกคนไม่ค่อยสบาย ฝนตกติดกันหลายวัน อากาศเปลี่ยนแปลง เป็นหวัดคัดจมูก <laughs> น้ำมูกไหล เป็นไข้ปวดศีรษะ <laughs> ทานยาก็ไม่หายนะทุกคนนะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ โรงเรียนใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะทุกคน ที่นี่อากาศก็เริ่มร้อนกันแล้วนะคะ ปีที่แล้วสูงสุดก็ประมาณ 41 องศานะคะทุกคน ไล่เลี่ยกับไทยอยู่นะคะทุกคน นี่ติดไฟแดงอยู่ค่ะ เฮ้ยไม่กันน้อย ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30นะคะ นางรีบไปนางบอกว่ารถเยอะ ปกติแม่นางจะไปทำงานนะคะ แล้วก็ไปรับนางช่วงบ่าย 3มาถึงบ้านก็เกือบเกือบบ่าย 3:30นะคะทุกคน วันนี้แม่นางต้องไปโรงเรียนพี่ชายนะคะ ซึ่งคนละโรงเรียนกัน ก็เลยให้ป้ากับลุงไปรับแทนนะคะ วันนี้ลุงนางหยุดงานนะคะ รถนี้ก็คือมารับลูกๆกันนะทุกคน มารับเด็กๆนะคะ We supposed to be on the line, no? Pick up. ปกติแม่นางก็จะขับรถเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ให้ขึ้นรถแต่นี่ลุงนางจอด เดี๋ยวจะเดินไปรับนางข้างใน Pick this one also, right? เดี๋ยวจะเอาใบนี้ไปรับนาง You not finish yet?
Mm-mm.
ยังไม่เลิกนะคะทุกคน น่าจะประมาณบ่าย 3 3 babe.
2:50.
2:50.
Yeah, we go over there.
ตอนนี้บ่าย 2:36นาทีนะคะ น่าจะประมาณบ่าย 2:50เดี๋ยวก็เดินเข้าไปรับนะคะทุกคน กำลังจะเดินเข้าไปโรงเรียนนะคะทุกคน แต่จะไม่ได้ถ่ายข้างในให้นะทุกคน เดี๋ยวปิดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอหลานออกมานะ เพราะเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ ฮะ She call you ไปนี่หน่อยลูก What's that? What's that? Is dragon? Is dragon?
Crush.
Joy, Nemo.
Squirt.
<laughs> Huh?
I thought it.
Have to pay for ลุงกับป้า ลุงกับหลาน <laughs> ไม่ใช่ลุงกับป้า How about your school, man? Good? Very good? Wait. <laughs> Tian, Panino pick you up?
Yes.
Good, yeah. And you want to eat? What you want to eat? Pizza. Pizza. รับหลานเรียบร้อยทุกคน กลับบ้านกันค่ะ ย่านางซื้อพิซซ่ามาให้นะคะ
Who pick you up?
Who pick you?
And you.
Yeah, see? Tian, Panino. Be careful, Panino. Are you happy?
Yes.
<laughs> Show your baby. Show your baby on the camera. <gasps> Abby and her best friend.
Yes.
<laughs> ทุกคน รับหลานเรียบร้อยกำลังจะกลับนะคะ ซ้อมไว้นะคะเผื่อมีลูกนะ ใช่ไหม ใช่ไหม สวัสดีค่ะเซสวัสดีค่ะ <laughs> Good job, baby. เอ๊ะเอ๊ะไปค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ถ่ายแค่มารับหลานนะคะ บรรยากาศรอบๆข้างนะคะทุกคนไปค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย Say bye <laughs> Bye. <laughs>